You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. You make me dream in color.
สี่หนึ่งจ้า สี่หนึ่งจ้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่งไหม ไม่ใช่หวยนะ แต่คือเหล็ก สี่หนึ่งก็คือตะแกรงเหล็กไง XS สี่หนึ่ง SP ไง แค่นี้ก็ไม่รู้จัก แล้วมันมีขนาดตา ยี่สิบสองจุดห้าสิบจุดแปด ความหนา หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร สันตะแกรง สอง มิลลิเมตร และก็ยังมีน้ำหนัก หกจุดเจ็ดแปด กิโลกรัมแน่
มีอีกไหมมีอีกไหม
อ๋อนี่พอแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แล้วแล้วมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็ตัวนี้นะก็คือสามารถทำงานตกแต่งได้ เกือบทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นทำหน้ากากอาคารหรือว่าทำระเบียงแต่ทำงานที่คนเดินหรือรถวิ่งเนี่ยไม่ได้มันไม่สามารถรองรับได้เพราะว่ามันมีขนาดความหนาแค่ <laughs> แป๊บสองมิลลิเมตรซึ่งสองมิลลิเมตรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำทางเดินได้ถ้าทำทางเดินเนี่ยต้องมีสามมิลลิเมตรขึ้นไป
อ๋อ เอาไว้ตกแต่งใช่ไหม
ใช่แล้วกับสไตล์ที่เรียบเรียบแล้วก็ดูหรูไปด้วยในเวลาเดียวกัน
เอาเป็นกำแพงบ้านได้ไหม
กำแพงบ้านได้
ประตูได้ไหม
ประตูได้
เอ่อเอาเอาไว้กันอะไรประตู
ก็เอาไว้กันนกกันหนูก็ได้หรือกันสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์เพราะมันมีขนาดตาที่เล็กมากๆเรียกขนาดตาสิแบบว่าเล็กมากนี่เห็นไหมเนี่ย ประมาณเท่านิ้วนึงเองเนี่ยที่สอดเข้าไปได้เนี่ยเห็นไหมอ่า
แล้วกันแมวจากบ้านได้ไหม
กันไม่ออกจากบ้านได้แต่ถ้าเปิดเปิดประตูมาก็กันไม่ได้นะจ๊ะ
เมียจะหนีไปมีกิ๊กกับกันได้ไหม
เมียจะหนีไปมีกิ๊กกันไม่ได้กันได้อย่างเดียวก็คือขังไว้ในบ้านจ้า ถ้าเราจะแนะนำนะ ปกติอะถ้าไปตะแกรงตัวนี้เรารู้สึกว่ามันจะเข้ากับดีไซน์สไตล์ loft หรือไม่ก็ modern เพราะว่าด้วยขนาดความหนาที่มันไม่หนามากแล้วก็เนี่ยดูสิความหนาที่มันไม่หนามาก แล้วก็มีความเรียบ อ่ามีความเรียบและเป็น pattern เดียวกันเราก็รู้สึกว่าเนี่ยสไตล์ loft กับ modern เหมาะแล้ว
ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้แล้วจะจะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ถ้าอยากได้คุณภาพดีๆเน้นๆก็ต้องแค่ที่เดียวคือที่สยามเทเลนนะจ๊ะ
บ้าใช่เหรอ
จริงๆที่เดียวต้องมาดูเลยเนี่ย
ที่เดียวเลยเหรอ ผมจะมาร้านคุณยังไงเนี่ย
ถ้ามาจากบางนาก็คือจะผ่านรถไฟฟ้าสถานีบางนามาถูกป่ะแล้วก็มันก็จะต้องยูเทิร์นเข้ามาเป็นถนนหลักตรงถนนศรีประมาณเป็นสามแยกซึ่งบริเวณสามแยกนั้นมันก็จะมีโชว์รูมเท็ดดี้อยู่ซึ่งพอผ่านเข้ามาตรงสามแยกนั้นสยามเพเลสแล้วเดินเข้ามาจะเจอใครบ้างเดินเข้ามาก็จะนี่เลยเจอคุณอลิสซึ่งเป็นเจ้าของเข้ามาก็ แป๊บนึง เข้ามาติดต่อใครก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะประสานงานต่อให้
มีมีหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram TikTok อ่าพวกนี้นะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ add ไลน์ไปก่อนอ่าก็จะมีอยู่ตามด้านล่างนี้เลย จะเป็นไลน์ของสยามเพเลสลอง add มาเรามีข้อมูลและโปรโมชั่นดีๆนะครับ โอเคไหม
You know I'll come running. You go to war then.
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลตแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์